เราสามคนคงไม่ค่อยอยากชิม <laughs> เท่าไหร่นะกลัว
เออแฮก
ไม่
จะเผ็ดนะ
นี่แบบ
แต่
คือดิฉันเข้าใจว่าท่านนายกเนี่ยคงจะพูดไปไม่ได้คิดอะไรมากนะคะเพราะปกติท่านนายกก็ไม่ค่อยคิดอะไรมากเวลาพูดอยู่แล้วแต่ว่า
เฮ้ยไม่ ไม่แกพูดผิดหรือ
แกก็หวังดีหรือ
คือไม่หรอก
เปล่าแกพูดไม่จบ
เปล่า
แกมีเขาเรียกอะไรพาราไดม์หรือวิธีคิดแบบไทยไทยเดิม
อ่า
มัน
อ่า
ที่เห็นผู้
เป็น
ผู้หญิงต้องเป็นห่อ
หญิงเป็นห่อเป็นมีภาษิตไทยเยอะมากใช่ไหมเล่นรักงวนสงวนตัวต้องอะไร
ต้องน่ากินด้วย
เออ
อย่างนี้ต้องเก็บไว้ต้องทุบค่อยๆหอมอะไรเงี้ย
ใช่ แต่แกก็พูด
มันมีภาษิตไทยเยอะแยะ
อาจจะพูดหล่นไปเพราะว่าตอนที่แกบอกว่าแต่งตัวเรียบร้อยเหมือนเกาหลีเนี่ยน่าจะเป็นเกาหลีเหนือนะฮะ
อืม
เกาหลีเหนือค่ะ
ใช่ไหมคือเผอิญแกขาดคำเพราะ
เกาหลีเหนือนี่มีชุดแบบเดียวเลยฮะ
ว่าเกาหลีใต้นี่เท่าที่ผมเห็นเด็กที่
ฮะ
ซีรีส์
คณะผมแบบเต้นแบบ เต้น cover เกาหลีใต้นี่ผมไม่แน่ใจว่า
มีแต่ซีรีส์
มันเป็นประเทศเดียวกับของคุณประยุทธ์หรือเปล่า
มีแต่ซีรีส์เท่านั้นแหละที่เรียบร้อยนะฮะถ้าไปดูเพลงดูคอนเสิร์ตดูหนัง
ครับ
โหหนังเกาหลีนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะทุกจะต้องมีสักซีนสองซีนน่ะและหนังก็ต้อง 18 บวกตลอด
ที่อยู่ในเครื่องคุณชูวัฒน์นั่นแหละฮะ
คือหนังเกาหลีเกือบทุกเรื่องฮะ
นี่คือเป็นแฟนพันธุ์แท้สามารถพูดได้แต่เรื่องนี้มีปัญหาจริงๆค่ะการที่นายกมาพูดถึงผู้หญิงว่าต้องทำยังไงถึงจะน่ากินเนี่ยมัน
นะฮะ
อ่า
จริงๆเป็นคำพูดที่ระดับผู้นำประเทศเนี่ยออกมาจากปากของนายกนี่ถือว่าน่าตกใจมากนะคะ
ครับ
ว่าตกลงผู้หญิงต้องทำยังไงให้น่ากินเนี่ยนะคะยังไม่ต้องพูดถึงว่าตกลงแล้วเรื่องของการแต่งตัวนี่เป็นสิทธิส่วนบุคคลมากน้อยขนาดไหนนะคะ
อ่า คือที่จริงแล้วในต่างประเทศพูดอย่างนี้ไม่ได้นะฮะมันเท่ากับว่าโอ้โหมันเป็นมองผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศ
โอ้โห ตายเลย ไม่ใช่แค่พูดในต่างประเทศถ้าพูดในสังคมประชาธิปไตยพูดไม่ได้ฮะแต่พูด
ครับ
แต่ว่า
ในสังคมทหารเนี่ย
พูดในสังคมไทย
ก็เข้าใจ
พูดสังคมไทยตอนนี้ถือว่า
คุณประยุทธ์ไปนะฮะ
สอดรับกับสภาพความเป็นอยู่ของคนไทยตอนนี้ได้เป็นอย่างดีก็เป็นอ็อบเจกต์อะค่ะเป็นวัตถุนะท่านนายกก็จะพูดอะไรก็ตามสบายแล้วกัน
ครับอ่ะ
ครับทอฟฟี่เปิดห่อไม่น่ากินนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ถ้าอยากจะกินเนี่ยมันก็ต้องแกะห่อใช่ไหมฮะ
ไป
คือถ้าเกิดคุณอยากจะให้สวยงามอย่างนั้นนะคุณก็กินไม่ได้นะฮะ
แต่บางทีห่อขนาดไหนบางทีก็ไม่มีคนแกะกินเหมือนกันนะอันนี้ก็ปัญหาเหมือนกันนะ
ที่คือของบางอย่างก็ไม่ใช่สำหรับที่จะกินหรือเปล่าคะ
ฉลาก ฉลากฉลากบางทีมันก็ซีดแล้วซีดอีก
เอาละแต่เราจะต้องไม่หลงไปอยู่กับวาทกรรมเห็นผู้หญิงเป็นวัตถุทางเพศฮะ
นี่คือคุณประยุทธ์จะเสนอเหมือนพวกโอท็อปอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่อง packaging
นี่ดิฉัน
พับแพคเก
ใช่ไหม
กำลังบอกว่าบางทีของบางอย่างก็ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อให้คุณรู้สึกว่ามันดูน่ากินไม่ใช่ของที่จะกินนะคะเป็นของที่เขา
จจิ้ง เลอค่าเหรอ
ตั้งขึ้นมาเฉยๆนะคะเลอค่าค่ะ